เร็วเข้าทหารทุกนาย เราจะเสียที่มั่นสุดท้ายนี้ ให้กับเหล่าซอมบี้ไม่ได้ชะตาของเหล่ามนุษย์ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้ว อย่าให้มันผ่านไปได้ ดูนั่นพวกมันมาแล้ว จัดการมัน ความหวังสุดท้ายของมนุษย์ ขึ้นอยู่กับแกแล้ว ใช่ยิงมันเพื่อนยิงมัน โอเค จบกันความหวังมนุษยชาติ By the way นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Apocalypse Tycoon ซอมบี้โมจิ อย่างที่เห็นนะครับ นี่เป็นเกมแนวป้องกันซอมบี้ และเจ้าหมอนี่นะครับเพิ่งปล่อยคน 80 ล้านคนตายไปต่อหน้าต่อตา ด้านหลังอุโมงค์ตรงนี้นะครับ เป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่ประมาณ 200 กว่าล้านคน และคุณลองคิดดูครับผมว่ามีซอมบี้เล็ดลอดเข้าไปตัวหนึ่ง คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใช่ครับ เกิดการแพร่พันธุ์ขนาดใหญ่ และคน 200 กว่าล้านคนนั้นติดเชื้อกันหมดตายโหงหมดเลย ผมสัญญาคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก เอาล่ะ เอาหน่วย SMG มา คราวนี้พวกแกไม่รอดแน่ เจ้าพวกซอมบี้ เป็นยังไงล่ะ หน่วยปืนกลของฉัน Amazing ไปเลย ตายตายตาย เจ๋งจังเลย เผ่าพันธุ์มนุษย์พวกเราปลอดภัยแล้ว ยังไม่ปลอดภัยนะครับ เราจะต้องทำการซื้อ double money ก่อน <laughs> นี่เลยซื้อเงินคูณ2นะครับ แล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรานั้นจะปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเรานั้นรวยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง Are you kidding me? พวกแกมันอ่อนแอเกินไป อัปเกรดเลยเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมต้องอัปเกรดน้ำมาด้วยคุณผู้ชม นี่เลย เราจะต้องมีน้ำเอาไว้นะครับ แล้วเราต้องมีต้นไม้ตายด้วย เอามาทำไมวะ เดี๋ยวเราจะต้องช่วยเขายิงด้วยคุณผู้ชมครับ นี่เป็นยังไงล่ะ ตายซะ แกตายโอ้ยตัวเหลืองๆแม่งโคตรอึดอะ เรียบร้อย นอนหมดเลย ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับ เกมแนว tycoon เกมนี้ game pass หลอกแดกเงินมีเยอะมาก <laughs> ระวังตัวเอาไว้ให้ดี ผมมองว่ามนุษยชาติต้องการฮีโร่ไอรอนแมนออกมาเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วเราจะเอาไอรอนแมนออกมานะครับ ปกป้องเหล่ามนุษย์จากซอมบี้จัดไปเลยไอรอนแมน เหล่ามนุษย์โลกจะต้องปลอดภัยจากซอมบี้อย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เอาละอัปเกรดเต็ม max เลยได้ไหม อัปเกรดเต็ม max เรียบร้อย เดี๋ยวเราครับผมจะซื้อหน่วย machine gun ตรงนี้ด้วยนะครับ ในราคา 600 ต้องซื้อแบบของถูกก่อน เพราะว่าของแพงกูยังไม่มีเงิน ซื้อตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นพวกอะไรเนี่ย พวกเกาะเหรอ วู้มีป้อมปืน เฮ้ยเจ๋ง โอเค โอเค เราซื้อดักเอาไว้ก่อน ระหว่างนี้เราก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเงินเรามันถึงอ่ะ เราก็อัปเกรดเว้ย อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าเกมนี้นั้น คุณผู้ชมเคยเห็นมาหลายรอบแล้วแหละไอเกมแนวแบบเนี้ย มันสามารถ raid ได้เว้ย วัดหลุดรอดเข้ามาได้ยังไงไอรอนแมนยิงมัน จัดการมันไอรอนแมนนัดเดียวนอนตะกี้พูดถึงไหนแล้ววะ ใช่ เกมนี้สามารถ raid ได้นะครับ ถ้าเกิดเรานั้นมีเงินแล้วก็รวยมากพอเราจะสามารถเสกซอมบี้ใส่ฐานคนอื่นได้ อย่างเมามันเพื่อความสะใจ เอาจริงๆผมเองก็อยาก raid นะ แต่ว่าตอนนี้ขอสร้างฐานทัพตัวเองก่อน ผมยังไม่กล้าไปเปรี้ยวคนอื่นนะครับ บ้านกูยังจนอยู่ โอ้ my god เจ้าพวกนี้อึดจังเลย เฮ้ย ซอมบี้แบบหน่วยสวาทโว้ย เอาว่ะ สงสัยต้องให้ไอรอนแมนจัดการแล้ว ไอรอนแมนครับช่วยพี่ด้วยยิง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  เกือบไปแล้ว เฮ้ย ใครวะ มีคนแม่งมา raid ฐานกูเว้ย แป๊บนึงคุณผู้ชมผมต้องซื้อ game pass แล้ว ดูเดี๋ยวมันมีคนมา raid ฐานกู เดี๋ยวมึงเจอกูรอแป๊บนึง ซื้อของแพงๆ ไม่ไหว เงินแม่งไม่พอว่ะจังหวะนี้ ดูเขามา raid ฐานผมคุณผู้ชม แล้วเขาปล่อยซอมบี้มาแค่ตัวเดียวทำไมกระจอกจังวะ กูสาเติมตั้งเยอะ เอาจบแล้ว กูสาเอาเครื่องบินกูมา บัดซบที่สุดแกใช่ไหม someone hack my account ใครบางคน somebody hack account ของกูอยู่ ใช่คุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ มีใครบางคนนั้นแฮกรหัสของเขาอยู่ เขาเลยแบบทำการก่อวินาศกรรมกับผมแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะให้อภัยเขา ใช่ล้อเล่นไม่ให้อภัยหรอกรอกูแบบมีเงินก่อน เดี๋ยวมึงโดนกู <laughs> ดูดิไอ้นี่แม่งโคตรเจ๋ง โอ้ ปืนติดด้านล่างอย่างนี้เลยมีก้อนโคตรเท่คุณผู้ชมแรมโบ้นะครับแรมโบ้เอาว่าแรมโบ้มา ยิงเลย damage 48 damage นี่ค่อนข้างจะน่าสมเพชไปหน่อยแต่ว่าโดยรวมๆแล้วแม่งโคตรเท่ผมชอบอูเมตรง loadout ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนอาวุธของเราได้นะครับคุณผู้ชม นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เปลี่ยนเป็นรีวอลเวอร์เลย แล้วก็เปลี่ยน melee เป็นอะไรดี เป็นcrowbar ก่อน เอาละดูเลยนี่รีวอลเวอร์รีวอลเวอร์รีวอลเวอร์แม่งเฮลิคอปเตอร์โคตรโกงอะนะครับ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมเติมมาแล้วแม่งคุ้มค่าที่สุดละล่ะผมอัปเกรดเจ้าหมอนี่กลายเป็นรถถังเลย <laughs> เอาว่ะ โอ้โห ฐานทัพที่แข็งแกร่ง รวยจังเลยซื้อค่ายกักกันเลยนะครับสำหรับใครคนไหนที่ติดเชื้อซอมบี้หรือว่าติดเชื้อโควิด -19 คุณจะสามารถมาพักตรงนี้ได้นะ ซื้อ dumpster ด้วย โอ้โห แค่ถังขยะแค่นี้กูต้องเสียเงิน800ในการซื้อมา เหมือนของพวกเนี้ยผมซื้อแบบขยะเอาไว้ตกแต่งบ้านเฉยๆอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกดีเลยเว้ย รอก่อนเถอะเจ้าศัตรูตัวฉกาจของผม ไว้วันหนึ่งวันที่ผมมีเงินมากพอ กูจะไปบุกบ้านมึง แล้วผมก็จะอ้างว่ารหัสของผมนั้นโดนแฮ็กเหมือนกัน เฮ้เพื่อนจำฉันได้หรือเปล่า ยังฉันยังไม่ได้มา raid แก ฉันแค่มาดูสีหน้าของแก ว่าแกนั้นจะรับได้หรือเปล่ากับสิ่งที่ผมนั้นจะทำกับคุณในอนาคต ผมว่าเขารับได้นะครับ ดูสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่สิ ว้าว oh my god เขามีมีดระดับเทพเอาไว้จัดการซอมบี้ด้วยตัวของเขาเองแหมนี่มันเทพเกินไปแล้วจริงๆ ผมมีเงินประมาณ 25,000 นะครับ เราลอง raid ดูดีไหม ระดับความยาก medium attack เลย เป็นยังไงล่ะ กูเสกตัวละหมื่นมา2ตัว เสกตัวนี้มาด้วย Oh my god คิดว่าไหวไหมวะ raid เลย what the ทำไมมันกระจอกจังวะ เฮ้ย ตายห่าหมดเลยตะกี้มันใช้อะไรลงไปวะ บัดซบที่สุดเลย เงินกู เอาออกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว เอาตัวนี้มาด้วย สุดยอดไปเลย จัดการมัน เฮ้ย What reward 5,000 โอเค กูกดปิดเลยคุณผู้ชม กูกดปิดเลย ถ้าเกิดคุณ raid สำเร็จนะครับ คุณได้ 5,000 แค่กูซื้อซอมบี้ตะกี้นี่2ตัวกูหมดไปแล้ว 20,000 ความคุ้มค่ามึงอยู่ไหนกันแน่วะ ถามจริง ผมว่าจะเอาเงินไปอัพฐานกูมากกว่า คือไอตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ มันโดนลุมยิงแป๊บเดียวแม่งก็ล้มเลยเว้ย ผมมองว่าการที่คุณจะ raid ได้นะครับ คุณจำเป็นที่ต้องมีเงินแบบหลักแสนอะต่ำๆหลักแสน เอาละคุณผู้ชมเห็นตรงนี้หรือเปล่า ผมเพิ่งปลดล็อกนะครับ สถานที่ยิงนิวเคลียร์ไป ถามว่าทำไมมันดูเหมือนไม่ใช่ที่ยิงนิวเคลียร์กูก็ไม่รู้เหมือนกันที่มันกระจอกมาก แต่เราสามารถ launch นิวเคลียร์ได้จริงๆนะเว้ยกด E โอเคกู launch ไม่ได้แม่งหลอกกูบอกปลอมนี่ อันนี้ inactive nuclear นะครับ ก็คือมันเป็น nuke ที่ไม่สามารถยิงได้ เอาง่ายๆเลยคือกระจอกนั่นเอง ระหว่างนี้ซื้อของไร้ค่าคุณผู้ชมซื้อ shop มานะครับ shop นี่มันทำอะไรได้วะ คือมันเป็นแค่ของตกแต่งเว้ยทำอะไรไม่ได้ แม่งเอ้ย ผมมาสร้างตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ มันเวอร์ขึ้นเรื่อยๆ ตรงด้านหลังตรงนี้ กลายเป็นลานจอดเครื่องบินไปแล้ว ดูดิ มีแต่ของไร้ค่า ไร้ค่าทั้งนั้น ดู นี่ยังไม่เสร็จเลย มีแต่อะไรไม่รู้ไร้ค่าชิบหาย นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ผมว่าผมสร้างจนหมดแล้วนะ ถ้าผมกด rebirth มัน 100% หรือยังอะแป๊บหนึ่งผมต้องมีเงินให้ถึง 15,000 ก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นการเช็คว่าผมนั้นปลดล็อก tycoon ได้ 100% หรือยัง ใช่ ดูดิ ผมว่าผมปลดล็อกได้ละ <laughs> แต่แน่นอนผมยังจะไม่ rebirth นะครับผมกำลังเก็บเงินค่าทำสงครามเอาไว้อยู่เนี่ย100,000แล้วผมจะบุกคนที่เคยรังแกฉันมาก่อนโอ้ my god เดี๋ยวฐานกูโอ้โอเคโอเคมันไม่ผ่านไอรอนแมน ไม่งั้นเกือบชิบหายแล้วนั่นน่ะเอาละผมคิดว่าได้เวลา raid แล้วคืออีกตัวหนึ่งที่มันบอกว่ามันชื่อว่ารหัสโดนแฮ็กมันออกไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราโจมตี in trend เลยเอาตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ตามด้วยตัวนี้ เฮ้เฮ้ boys มาแล้วรัวๆเอามาหลายๆตัวเลยหลายๆตัวเลยคุณผู้ชมครับหลายๆตัวเลย เงินค่าทำสงคราม100,000จังหวะนี้ผมต้องตีเขาให้แตกนะครับถ้าเกิดไม่แตกผมจะรู้สึกแย่กับชีวิตมาก มันจะไหวไหมวะ ถามจริง เงินกูเริ่มไม่พอละ เฮ้ย เงิน100,000ในการทำสงคราม บัดซบนะเป็นไม่ได้ยังไงเนี่ย เร็วรีบบุก โอ้ my god คิดว่าไหวไหมวะด้านหลังมันก็มี โอ้ตายหาแล้วกูจังหวะนี้ ดูดิ ไม่น่ารอดว่ะไม่น่ารอดคุณผู้ชม มันไม่รอดอะยังไงยังไงมันก็ไม่รอดจริงๆนี่ขนาดเงิน100,000นะเนี่ย กูต้องมีเท่าไหร่มันถึงจะพออะ นั่นมันบัดซบที่สุด มันบัดซบมากคือ100,000ทำสงครามไม่พอยังไงก็ไม่พอไม่ไหวแล้วนี่เป็นการเรทครั้งสุดท้ายของผมคุณผู้ชม ผมมีเงิน 280,000 จัดการอีกรอบหนึ่งคราวนี้แหละกูเสกมารัวๆเลยนะครับรัวๆเลยคิดว่าไหวไหมวะถ้าผมเอาแต่ตัวแบบสีม่วงๆนี้มาเว้ย ผมไม่เอาตัวอื่นมาเลยนะ สีม่วงๆนี่มา ฮะ เป็นยังไงล่ะแก ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ยังสแปมอยู่เลยยังสแปมอยู่เลยโอเคเอาประมาณนี้เอาประมาณนี้ นะ เจอน้องม่วงกู <laughs> แกไม่รอดแน่นะ ดูนี่ดูสภาพ คิดว่าไหวไหมเฮ้ยดูดูดูเจ้าหมอนั่นแม่งยิงอยู่บนรถถัง จะบ้ากันละมัง What the heck is that แต่เสียใจแกไม่รอดแน่ <laughs> อันนี้คือ reward ที่ผมจะได้อะคุณผู้ชม ผมจะได้เงินมาประมาณแสนกว่าหรือเปล่าไม่รู้ ขอให้มีสักตัวหนึ่งเข้าไปข้างใน yes เข้าไปได้แล้วตัวหนึ่ง Oh my god โอ้ยโดนเข้าไปรวยๆหนุ่มน้อย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเรียบร้อยโดนไปหนักๆเลย <laughs> กูใช้เงิน raid ไปประมาณ200,000กว่าดูสิ่งที่กูได้กลับมามันคุ้มไหมเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมสรุปเกมนี้ สนุกดีนะครับลองมาเล่นดู เกมบุกฐานคนอื่นมันๆด้วยซอมบี้ GG